สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TonKla Official นะครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งกับกับ Free Fire นะครับผมก็วันนี้นะครับผมผมก็จะกลับมาเล่นกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Free Fire นะครับผมอาจจะเป็นโหมด สี่สี่ นะครับผมวันนี้จะมาเล่น สี่สี่ นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับวัน นี้
We all deserve the truth. We all deserve the truth.
อะไรอะ เนี่ยผมมีอยู่แค่ไม่กี่ท่าเนี่ยเนี่ยดูอะ
We all deserve the truth.
เนี่ย เนี่ยคือถ้าใครอยากให้ผมเติมนะครับก็ผมขอยอดยอดไลค์นะครับขอยอดไลค์ประมาณสักอ่าสักยี่สิบไลค์ก็พอนะครับถ้าถึงยี่สิบไลค์ผมจะเติมแล้วก็ทำคลิปให้ผู้ชมดูนะครับผมโอเคเราไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปไปซีซีกันเลยไม่ได้เล่นนานขออภัยด้วยนะจ๊ะซีซีครับผมกระโดดเลยอู้อยู่ silver ไปจ้ะไปจ้ะไปจ้ะซีซีครับผมไปมามามาก็ถ้าถึงยี่สิบไลค์นะผมจะเติมง่ายนะครับผมแล้วก็จะเปิดให้ดูครับอาจจะเป็นคลิปต่อไปก็ได้ถ้าถึงนะถ้าถึงถ้าถึงเดี๋ยวผมเติมให้ครับครับผมอุ๊ยทำไมมันนานจังเลยอ่ะกดอันนี้รอแล้วกันอู้รับรับได้เหรอโอ้อันดับครับอันนี้อะไรอ่ะหกวันอ่ามันคืออะไรครับ Token Tower มาแล้วโอ้มาแล้วโอเคมาแล้วอือหือมามามาโอเคอึบอึบโอ้โหด้านบนครับด้านบนด้านล่างก็มีด้านบนก็มีอยู่ไหนวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมามันมันโอ้เจ็บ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 กูยิงใครเนี่ยโอ้โหยิงใครเนี่ยโอ้โหโดนเลยเห็นไหมอือหือโดนเลยเอ้ยเพื่อนหลังเพื่อนหลัง
First blood.
โอ้โหโดนแล้วเป็นไงอะโอ้ยโดนแล้วเรียบร้อย
Triple kill.
เรียบร้อยเกมแรกย่อยยับเลยจ้าเกมแรกแบบอือหืออุ้ย ยู เอ็ม พี อ่าของชอบ ยู เอ็ม พี ของชอบเลยครับมามาสิ โอเค ยู เอ็ม พี ของชอบเลยครับผมมาเจอ ยู เอ็ม พี โอเคไปอ้อมหลังครับผมจะอ้อมหลังนะครับไป ยู เอ็ม พี ของโปรดมาแล้วไปครับไปไม่มีใครครับเฮ้ยแน่เห็นนะนะโอ้โหโดนหัวเรียบร้อย ยู เอ็ม พี ของโปรดช่วยด้วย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 โอเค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 โอ้ไหนอะ
First blood.
อือหือขอบคุณครับผมเล่นนะขอบคุณครับที่ช่วยเพิ่มเลือดหน่อยครับเพิ่มเลือดหน่อยโอเคไปครับครับโอเคไปไปไปโก้โก้เหลือสามไปครับเฮ้ยไปแล้วลองมันโอ้โหนั่นไงโอ้ยโอ้ยโดนว่ะโดนว่ะเฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดไอ้เหี้ยระเบิดโอ้โหระเบิดหมดล้มโอ้โหล้มล้มล้มเรียบร้อยสองต่อหนึ่งได้ไหมสองต่อหนึ่งโอเคเพื่อนยิงตัวนั้นก่อนเออยิงก่อนโอเคสองต่อสองครับตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยออกออกเฮ้ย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 บีบเว้ยมามาครับไปไปเพื่อนไปไปครับไปเพื่อนโอเคข้างบนนะระวังข้างบนนะข้างบนนะระวังนะระวังนะระวังข้างบนนะระวังหลังนะกูว่าอะไรนั่นไงนั่นไงเป็นไงล่ะไงล่ะ
Double kill.
เรียบร้อยยืนนิ่งเรียบร้อยโอ้ยืนนิ่งแบบนี้เรียบร้อยไปเลยสิครับเรียบร้อยจัดอ่าเอามาเอาเหมือนเดิมมามาจึ๊บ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 โอเคไปครับไปไปครับไปครับมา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 ไป let's go baby ผมไปนี้ไปนี้แล้วกันแล้วแล้วโอเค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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคไม่มีใครไปครับมีใครอยู่ไหมสวัสดีครับ อยู่ไหนอะเฮ้ยเพื่อนโดนว่ะเอ้ย เอาไง อยู่ไหนวะ สวัสดีครับพ่อหนุ่ม เรียบร้อยจัดไปหนึ่ง
First blood.
ร้อย ตายสอง ไปครับตายสองครับไป
Double kill.
ไปเก็บสองว่ะไปครับเอ้ยหนึ่งอยู่นี่ เรียบร้อยล้มครับ ล้ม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  โอ้โหผมล้มเพื่อน เพื่อนช่วยหน่อยโอ้โห สามศูนย์แล้วโอ้โหผมอุตส่าห์ช่วยยิงแล้วว่ะโอ้โห สามตัวได้มั้ง อือนี่บอกแล้วของชอบ ไปไปไป ไป ไปไอวอลไป มา เอานี่มาโอเคไปครับ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคไอวอลตั้งไงอะ มาแล้วผมลืมตั้งเอานี่โอเค โอเคผมรู้แล้วไปครับ เกมสุดท้ายเกมตัดสินดูซิว่าเราจะตีตื้นมาได้หรือไม่ นะครับผมไป โอ้ยมีตุกเล็กน้อยว่ะ เจอแล้วผมเจอแล้ว เจอแล้วผมเจอ ไม่รู้กูกดผมกดมั่วก่อนอะ มั่วก่อนอะ แต่ว่า แต่ว่าโอ้ยโอ้ย โอเค โอเคโอ้ย ตัวนึงอยู่ไหนวะ อืม โอ้ยโอ้ย
First blood.
โอ้ยโดน โดนโดนผมโดนผมโดนผมโดน มันมาแล้วเพื่อนเพื่อนมันมาแล้ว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 ช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย ช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยช่วยยิง โอ้โหยังไม่ทันไหนอือหือเก็บสาม โอ้โหยัดเข้ หนึ่งต่อสาม เฮ้ยเพื่อน เพื่อน มีเปล่า เพื่อนเพื่อน โอ้ โหเรียบร้อยเลย
Double kill. Triple kill.
หนึ่งต่อสองอุ้ยอุ้ยปืนอะไรของมึงเนี่ย โอ้ โอ้โห ก่อแตกเรียบร้อยครับ
Ace.
จบเกมครับผม โอ้ โดนไปสี่ศูนย์เลยยิงเขาไม่ได้เลย อืม อุ้ยผมได้ เอ็ม วี พี ได้ เอ็ม วี พี เฉย โอ้โหได้ เอ็ม วี พี เฉย ไป โอ้โห ต่อไปครับ อืม เอ๊ะ ไปหน้าล็อบบี้ก็ อืม ผมก็ช่วยเพื่อนนะ ผมก็ช่วยเพื่อนนะ ก็ งั้นผมขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมที่ผมบอกไว้นะ ผมขอ ยี่สิบ ไลค์นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเติมให้นะครับผม ครั้งแรกนะ นี่บอกเลยนะ ครั้งแรกนะครับผม โอเค งั้นผมขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับเกม Free Fire นะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแบบกดกระดิ่งให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ ยี่สิบ ไลค์นะ อย่าลืม